สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์นะครับ ไฟนี้มาตามคำเรียกร้องครับ วัลลภ วีระศักดิ์เล็กยิมครับยอดมวยตัวละครลับที่แฟนๆมวยชาวไทยอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันมากนักครับแต่ผลงานในต่างประเทศถือว่าสุดยอดเลยทีเดียวเจ้าตัวเนี่ยปราบนักชกญี่ปุ่นมาแทบจะหมดเกาะ และไฟนี้ครับวัลลภจะเจอกับ Nobuchika Terado ครับเจ้าของแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่ง2พิกัดรุ่นครับที่เกิดอาการของขึ้นครับอยากวัดรอยเท้านักมวยไทย มาติดตามรับชมกันครับว่าบทสรุปจากการวัดรอยเท้าเนี่ยจะจบลงแบบไหน และก่อนจะชมมวยคู่นี้ครับขอพาแฟนๆไปรู้จัก Nobuchika Terado แบบย่อๆกันก่อนนะครับแต่ถ้าใครสายบวกครับอยากชมมวยชกเลยก็สามารถกด Time Stamp ข้ามไปรับชมมวยคู่นี้กันได้เลยนะครับ มากันที่ประวัติย่อๆของ Nobuchika Terado กันนะครับเจ้าตัวเกิดเมื่อวันที่ 9 กันยายนปี 2523 ครับที่เมืองฮามาดะจังหวัดชินาเมะ เริ่ม turn pro ตั้งแต่ปี 2003 ครับในสังกัดของ All Japan Kickboxing Federation ครับมีดีกรีเป็นแชมป์โลกของสมาคมกีฬาคาราเต้นานาชาติครับ ISKA ในกติกา K1 ถึง 2 พิกัดรุ่นครับคือในรุ่นแบนตัมเวทและรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทครับ แชมป์ All Japan ในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทแชมป์มวยไทยวันในรุ่นแบนตัมเวทและก็เป็นแชมป์คัสในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทครับ ก่อนหน้านี้ครับทางเทราโดะครับเคยชกกับวัลลภมาแล้วหนหนึ่งเมื่อวันที่ 9 มีนาคมปี 2008 ครับซึ่งผลการชกเทราโดะครับพลาดท่าโดนนักมวยไทยนั่นก็คือวัลลภครับไล่ถล่มชนิดที่เรียกว่าหัวซุกหัวซุนจนกรรมการต้องยุติการชกเพียงแค่ยกแรกกลายเป็นบาดแผลในใจครับและความข้องใจอย่างแรงจนเทราโดะร้องขอแก้มือครับและนี่เป็นการเจอกันเป็นครั้งที่2ครับ มาชมกันครับว่าบทสรุปแล้วนักมวยญี่ปุ่นเนี่ยจะได้แก้มือหรือได้รับความเจ็บช้ำซ้ำเติมรอยแผลเก่าเข้าไปอีกครับ ขอรับชมมวยครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องของเราก็ยังมีคู่มวยมันอีกเยอะครับขอบคุณผู้สนับสนุนเราครับกาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปาก add ไลน์ไทเกอร์ตอง3และมวยพักยกออส KO add ไลน์ KO ตอง9ครับ มาที่รายการนี้ครับศึก AJKF ครับ All Japan Kickboxing Federation นะครับจัดขึ้นเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนปี 2008 หรือตรงกับปีพ.ศ. 2551 ครับที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับ นักมวยไทยของเราครับวัลลภ วีระศักดิ์เล็กยิมครับเจอทางด้านของ Nobuchika Terado นักชกญี่ปุ่นเจ้าถิ่นนะครับกติกา K1 พิกัด 60 กิโลกรัมกำหนด 3 ยกครับ กติกา K1 ก็ห้ามใช้ศอกครับแล้วก็แทงเข่าได้ทีเดียวครับ วัลลภนักมวยไทยของเรา กางเกงฟ้านะครับนวมน้ำเงินครับ เทราโดะนี่กางเกงดำ นวมแดงนะครับจิ้มไปทีครับจิ้มซ้ายไปทีครับวัลลภ เทราโดะพยายามจะนี่ครับแลกเตะเจาะยางครับซ้ายของวัลลภสาดไปทีครับ วัลลภนี่สูง170เซนติเมตรครับอายุ25ปีครับในขณะที่เทราโดะ จังหวะนี้ครับวัลลภนี่โยนเข่าลอยครับ วัลลภนี่25ปีนะครับเทราโดะนี่28ปีครับสูง166เซนติเมตรครับวัลลภสูงกว่า4เซนนะครับ ขยับเข้าหาครับวัลลภสูงกว่ายาวกว่าครับ มีถีบนำด้วยพยายามจับในครับจังหวะนี้ครับ ทางด้านของเทราโดะพยายามจะอัปเปอร์คัตสวนมาครับหมัดสอยดาวครับโบราณเรียกหมัดสอยดาว วัลลภมา จังหวะนี้ครับดึงหลบ เดินหน้าครับมีถีบนำครับอาวุธสังหารแกนี่ เรียกว่าพลังสังหารแกนี่รุนแรงใช้ได้นะครับสำหรับทางด้านของวัลลภนะครับ หมดยกแรกครับยกที่2กำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับ ไปครับมาเริ่มเลยครับยกที่2วัลลภถีบนำนะครับอาวุธนำแกดีมากเลยครับ เทโดนี่ถอยตั้งรับครับโดนซ้ายไปทีครับแม่จังหวะนี้ยกขวาหลอกครับแล้วต่อยหมัดแทน หมัดก็ออกได้ดีครับเทราโด จังหวะนี้ครับโอ้ยโดนซ้ายครับเรียกว่ากำลังเดินอยู่นี่เปลี่ยนทิศเลยครับสำหรับเทราโด มีซ้ายสกัดครับพยายามเตะเจาะยางครับดึงหลบแม่ช็อตนี้ครับ เทราโดพยายามจะเตะขาของวัลลภครับดึงหลบนี่3ดอกซ้อนเลยครับ3ช็อตซ้อนเลยครับ หายากครับจังหวะอย่างนี้ จับในครับทางด้านของเทราโดไม่ยอมให้จับครับ จุกจิกจุกจิกอาวุธแกนี่ มีออกตลอดครับดึงหลบอีกแล้วครับ นักมวยนี่เวลาเตะไม่โดนเตะว่าวบ่อยๆนี่มันเสียความมั่นใจนะครับ เหมือนจังหวะนี้ครับนี่เล่นเอาทางด้านของเทราโดนี่เสียความมั่นใจเหมือนกันครับมีแลกหมัดแล้วครับ ซ้ายไปทีครับ วางเน้นๆวางเข้าแทบทุกตีนเลยครับสำหรับแข้งของวัลลภครับ จะต่อยนี่ก็โดนถีบครับเสียจังหวะอีก หลายๆคนนี่อาจจะ ถามครับว่าทำไมนี่นักมวยไทยเวลาจะเข้ามุมนี่พี่เลี้ยงต้องไปอุ้มครับ ง่ายๆเลยครับไม่มีอะไรมากครับคือทางทีมงานไม่อยากจะให้นักมวยนี่เปลืองแรงไปกับการเดินเข้ามุมครับทางพี่เลี้ยงก็เลยอุ้มเข้ามุมไม่มีอะไรมากครับ เรียกว่าประหยัด พลังงานให้ถึงที่สุดนะครับ ยกที่3ครับยกสุดท้ายครับซ้ายไปทีครับมีทั้งหมัดซ้ายและแข้งซ้ายครับจับในจะแทง เทราโดนี่แกมุดหนีให้ได้ครับพยายามจะมุดหนีครับไม่ยอมจับในไม่ยอมให้ทางนักมวยไทยเราได้จับในครับ อย่างแรกเจาะยางกันอยู่ครับพยายามจะเตะเจาะยางครับ โดนนี่ครับโดนแข้งซ้ายหมัดซ้ายครับ ไม่มาทีนี่มาเป็นเซตครับนี่ครับหมัดซ้ายไปทีครับ มีโต้งครับเทราโด โอ้ก็ได้เสียวครับนี่ครับจังหวะนี้ครับต่อยโดนครับเรียบร้อยครับโดนนี่ครับ เกี่ยวล้มไปครับเบรกเกมทำของเทราโดะด้วยการเกี่ยวขาล้มไปครับ ล้มทีนี่ก็เรี่ยวแรงก็หายไปส่วนหนึ่งเลยนะครับจังหวะนี้ครับจับใน จับทำท่าจะแทงครับเหวี่ยงล้มไปซะดื้อๆอย่างนั้นนะครับ ดูครับเรี่ยวแรงดูเหมือนจะลดลงไปเยอะครับเทราโดะครับโดนเสียบเข่าครับหนึ่งทีครับโดนจ้วงลำตัวครับจับใน จับนึกว่าจะแทงครับเทราโดะแกมุดหนีไม่ทันครับโดนเสียบอีกทีครับโดนแข้งไปครับเตะสูงโดนหมัดโดนเสียบเสียบไปอีกทีครับกรรมการรีบแยกครับบอก K1 นี่ตีได้ทีเดียว จับนายไป ทำนี่ทำเป็นชุดครับสำหรับวัลลภนี่เตะขาโอ้ยทำท่าไม่ดีครับโดนงัดอัปเปอร์คัตอีกครับโดนถีบ แม่ทำท่าจะมอบตัวแล้วครับโดนแข้งไปอีกทีครับจับในเสียบ เสียบโอ้ยกรรมการห้ามซะก่อนครับแม่ถ้าให้ตีแบบต่อเนื่องนี่เทราโดะสงสัยจะไม่รอดครับต้องบอกเลยก็กติกา K1 นี่ ช่วยชีวิตไว้ครับ หมดยกสุดท้ายครับ แม่โดนไปเยอะเหมือนกันครับเทราโดะครับ วัลลภก็โอเคครับน่าจะพึงพอใจกับผลงานอยู่พอสมควรนะครับ กรรมการก็เรียกมา ต่อชูมือครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาครับ เรียบร้อยครับทางด้านของนักมวยไทยของเราครับชนะคะแนนไปแบบขาดลอยครับ3เสียงเลยครับวัลลภ วีระศักดิ์เล็กครับก็ชนะคะแนนไป เห็นหน้าผมสีทองทองครับก็เป็นนาโอกิอิชิกาวะนะครับก็อดีตคู่ปรับของทางด้านของวัลลภนี่เองนะครับ เรียกว่าวัลลภนี่ปราบนักมวยญี่ปุ่นมาหลายต่อหลายรายเลยนะครับรับชมจบเป็นที่เรียบร้อยครับแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามแจ้งเตือนครับเวลามีคลิปวิดีโอใหม่เข้ามาครับและอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับทางช่องเราก็ยังมีมวยสนุกๆอีกเยอะนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนเราครับกาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปาก add ไลน์ไทเกอร์ตอง3นะครับมวยพักยกออส KO add ไลน์ KO ตอง9นะครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามนะครับ คลิปหน้าก็พบกันใหม่สวัสดีครับ